ว้าวมาแล้วจ้าตลาดสดพระรามสี่ของเราวันนี้มาพร้อมกับแคบหมูยักษ์ ปกติเราเคยเห็นแต่ชิ้นเล็กๆใช่ไหมคะอันนี้มันใหญ่โตมโหฬารมากทีเดียวนี่แหละเอกลักษณ์ของที่ร้านคอหมูพระรามห้าคือมาแล้วเมนูนี้พลาดไม่ได้หนูทำอาหารให้ลูกก็ไม่ได้ใช้น้ำมันอะไรขนาดนี้อะนะน้ำมันเขาใสสะอาดมากเลยนะคะเหมือนน้ำมันแบบใหม่ตลอดเวลา
พอดีรายการมาถ่ายก็เลยเปลี่ยนน้ำมันใหม่
บ้าบอ
พูดเล่นพูดเล่น
คุณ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 
เนี่ยมันจะเริ่มเริ่มค่อยยืดค่อยยืดค่อยยืดจบจุ่มลงไปจุ่มลงไป
เอาขึ้นมาก่อนไม่ได้เหรอ
อย่าเอาขึ้นเอาขึ้นแล้วเดี๋ยวมันจะเซ็ตตัวเลยไม่ได้เราต้องจุ่มจุ่ม
ทำไงดีอะทำไงดีอะ
ไหวไหมถ้าไม่ไหวปล่อยก่อน
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
ปล่อยก่อน
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
ปล่อยไว้นั้นเลยเดี๋ยวผมทำให้ปล่อยเลยเอานี้โอเค
จุ่มลงไปก่อน อ่ะเชฟไปเชฟไปเชฟไป คือหนูไม่กล้าแบบไอ้นี่ออกอ่ะ
มันมันน่ากลัวครับเสียวไส้ครับพนักงานทุกคนที่นี่ตอนแรกลาออกกันเพราะนี่แหละ
เออ ไม่มีใครทำ
บังคับโดนบังคับ
แผ่นที่เชฟทำเมื่อกี้ก็คือ ยืดยาวสวยงาม
คือถ้าเรายืดตอนแรกถูกต้องมันก็จะง่ายแต่อย่างเงี้ยพอตอนแรกมันอันนี้มันไม่ได้ยืดปุ๊บเราต้องมานั่งเหมือนต้องมานั่งแกะปมมันเงี้ยมันจะจะช้ากว่านิดนึงแต่ว่าทำได้อยู่ดีครับ
อ่า อ่าอ๋อ อ๋อ
ไม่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 ระเบิดไม่ระเบิด อันนี้เราตากแห้งมาอย่างดีนี้ทอดรอบสองจะสองร้อยยี่สิบจะทอดเพื่อให้มันใช่ร้อนเลย
อ๋อร้อนเลย เวลาลูกค้ามาถ้าสั่งก็คือต้องทอดทีละแผ่นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆวันวันหนึ่งทอดไปกี่แผ่นคะเนี่ย
ใช่ครับ ถ้าช่วงที่ขายดีๆก็แบบห้าสิบหกสิบแผ่นอะไรเงี้ยแต่ว่า
ห้าสิบหกสิบแปดกินพรุ่งนี้นะคะ
<laughs>
เมื่อกี้เชฟเชฟแซวแล้ว
แต่ถ้าวันธรรมดาก็ประมาณแบบสิบแผ่นยี่สิบแผ่นแล้วแต่วัน
อ่ามันแบบ
ต้องต้องบังคับทรงครับไม่งั้นมันก็จะม้วนงออย่างเงี้ยเราจะพยายามบังคับทรงมัน
อ๋อ
ประมาณนี้เสร็จแล้ว
แค่นี้เหรอ
ใช่
อ้าวเสร็จแล้วค่ะระยะเวลาอร่อยอร่อยของมันควรจะกินภายในกี่นาที
ก็ประมาณห้านาทีสิบนาทีครับผม
ฮะห้านาทีสิบนาทีต้องกินแล้วนะคะ
ซับน้ำมันก่อนเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเลี่ยนเกิน ตอนสมัยที่เปิดแรกๆเราก็ไม่ได้เช็ดแบบเนี้ย
เออ ค่ะ
แล้วก็มันก็เลี่ยนน้ำมันมันเยอะก็เลยมาซับก่อนดีกว่าโดยทั่วๆไปแค่ให้มันพอมีรสชาติ
อ่า รสชาติ
นิดหน่อย
ใหญ่กว่าหน้านะจ๊ะ
ผม
โอ้โห มันหอมมากซะเหลือเกิน อุชา อือหือ
พอไหวไหม ไงฟันแตกไปเลยไหม
ไม่ไม่แข็งกรอบมาก
ที่เด็กกินเขาจะแบบงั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 บไปเลยอะ อ่า